จากเกษตรกร
เขาประกาศหมดทุกลานเลยเหรอคะใน
ประกาศอยู่นี้ประกาศตอนนี้ประกาศอยู่4 ลานจะไม่รับซื้อมันสำปะหลังจากเกษตรกรจะ
ทำไม
รอดูโครงการรับจำนำมันสำปะหลังจากรัฐบาลอยู่
แล้วมันของเราแบบมันมีเยอะเหรอคะคือขุดออกมาแล้วใช่ไหมคะ
ขุดออกประมาณ 10% ในพื้นที่ มันเหลืออีกประมาณ 90% ของพื้นที่ที่ยังไม่ได้ขุดมันออกจากพื้นที่
เราก็จะรอดูราคาหรือว่า
ดูไม่รอดูไม่ใช่ รอให้รัฐบาลจะแก้ไขปัญหามันสำปะหลังที่ตกต่ำเนี่ยจะแก้ยังไงจะช่วยเกษตรกรได้ยังไง ให้ เกษตรกรมีรายได้เพิ่มจะทำยังไงจะไม่ให้เดือดร้อน
แล้วมันที่เราอยู่ในพื้นที่เรารอขุดอยู่เนี่ยเราจะรอได้นานขนาดไหนอะคะ
รอถึงได้ถึงเมษาครับรอได้ถึงเมษาเพราะเมษาก็คือปลายเดือนเมษาก็คือเป็นการเพาะปลูกใหม่ของต้นฤดูกาลนะครับ
ก็ยังรอราคาได้อยู่
รอราคาได้อยู่เพราะ
ลุงคะแล้วมันจริงไหมคะที่หลายๆคนบอกว่าลานมันเองมีการหัวราคากันว่าวันนี้จะรับที่ราคาบาทกว่าๆโดยที่แบบ
มันไม่เป็นความจริงเพราะว่าลานตัวเนี้ยขายมันโม่ไม่ได้ไปดูทุกลานขายมันโม่ไม่ได้ขายแต่มันเส้นของเขมรอยู่
อืม
รับมันเส้นจากเขมรไปขายมันตามโรงงานอาหารสัตว์ต่างๆมันเส้นทั้งนั้น มันโม่ในลานเนี่ยเต็มลานแต่ขายไม่ได้ขายออกไม่ได้ผู้ประกอบการก็มีปัญหาตรงนี้ มันไม่สะอาดของลานโม่นะมันไม่สะอาด เพราะโรงงานอาหารสัตว์ก็ไม่ซื้อมันไม่สะอาดมันเส้นมันขาวบริสุทธิ์คือมันเป็นโครงการมันสะอาดไปแล้วมันเส้นของเขมรน่ะ
ค่ะ
มันถึงขายได้
แล้วของเราในพื้นที่ไม่มีการรวมตัวกันทำมันเส้นเหรอคะ
รวมตัวกันไม่ได้เกษตรกรเนี่ยมันรวมตัวกันที่จะไปสับอย่างนั้นมันสับไม่ไหวเพราะ มันเยอะเป็นคน20ไร่30ไร่40ไร่อย่างเงี้ยไปสับยังไงไหวครับประเทศกัมพูชาเขามีประชากรที่ เกษตรกรเยอะไม่ใช่ว่าไปผู้ที่รับจ้างเยอะมันไม่แต่มีแต่แล้วก็เขานี่เขาสับกันรวมกลุ่มสับทั้งนั้นเขาขายไม่ได้เขาก็สับมาขายแล้วพ่อค้า ไทยเนี่ยไม่ตรงเนี้ยไม่ได้ลงทุนค้ากับ คนไทยไปค้าต่างประเทศทั้งหมดตรงเนี้ยพ่อค้าเนี่ยซื้ออะไรซื้อข้าวจะไปซื้อเขมรซื้อมันจะไปซื้อแต่เขมรข้าวโพดจะไปซื้อแต่เขมรคือเอาเขมรเป็นหลักคือเขมรเนี่ย ดีกว่าคนไทยแล้วตอนนี้พ่อค้าเห็นเขมรดีกว่าคนไทย
เราพอใจราคาที่เท่าไหร่
ผมพอใจถ้าผมพอใจคิดว่าผมพอใจที่กิโลละ3 บาทผมก็พอใจแต่ทีนี้ถ้าไม่ได้จริงๆนะอย่าให้ชาวบ้านเดือดร้อนนะชาวบ้านถ้ามีกำไรก็คือถ้าจะมีกำไรก็3 บาทได้มันได้ถ้า อย่าให้ขาดเลยผมว่าถ้าจะให้ดีๆนะถ้าชาวบ้านให้อยู่ได้เฉยๆคือ2.50 บาทเนี่ยอยู่ได้ถ้าต่ำกว่า2.50 บาทชาวบ้านอยู่ไม่ได้ เดือดร้อนแน่ๆถ้าต่ำกว่านี้ถ้าเป็นราคา3 บาทยิ่งจะทำให้ เกษตรกรใช้หนี้ใช้สินคือมีแบบมีรายได้บ้างไปต่อทุนปีหน้าถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยปีหน้าก็ไม่มีทุนที่จะลง จะกินอะไรชาวบ้านจะกินอะไรเพราะว่าตรงเนี้ย เงิน100 บาทเนี่ยกินข้าว3 มื้อไม่อิ่มนะครับทุกวันเนี่ย มีแต่ของขึ้นของขึ้นอย่างเดียวราคาสินค้าเกษตรไม่ขึ้นราคา ของบริโภคทุกวันเนี่ยกินข้าวจานหนึ่งเท่าไหร่30-40 บาท3 มื้อไปตกไปแล้วเท่าไหร่แล้ว แล้วมันก็ขาย
ของพี่ชื่ออะไรนะคะ?